ถักตาม pattern นี้เนาะ pattern นี้เขาก็จะขึ้นด้วย การคล้องไหมเป็นวงกลมแล้วก็ถักคอทอ8ครั้งแถวที่2ก็ถักคอทอ2ครั้งลงในรูเดียวกันอีก8ครั้งแถวที่3ก็จะขยายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะถ้าเพื่อนๆดู pattern ที่เอาส่งไปให้เนี่ย ประกอบไปด้วยก็จะเข้าใจนะคะว่ามันจะขยายไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะปิดด้วยการถักคอทอทุกหลักนะคะ ในแถวที่11ขอโทษค่ะขอหมุนก่อน เราจะพันไหม ข้างนิ้วที่ไม่ถนัดเราจะใช้2นิ้วนี้กอดไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็พันค่ะ เหลือปลายไหมไว้ ทำเป็นวงกลมแบบนี้นะคะเอาปลายไหมด้านสั้นไว้ข้างล่าง สอดเข็มเข้าไป ควักขึ้นมาค่ะ ถักโซ่1แล้วก็ถักคอทอลงไป8ครั้งค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8พอเราได้8แล้วเราก็ดึง เข้ามาให้ชิดแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะมานับทวนอีกทีค่ะ หลักนี้ไม่ใช่นะคะโซ่นี้เราจะไม่นับเราจะนับตรงนี้นะคะ ใช้มือหยิบเลยค่ะจะได้ง่าย1 2 3 4 5 6 7 8ครบนะคะ เราจะขึ้นแถวที่2ค่ะ แถวที่2ก็คือเราจะถัก คอทอ2ครั้ง ในหลักเดียวกันนะคะ แทงเข็ม ผ่านลอด2เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ลอดผ่านนับ1หลักที่2ค่ะ ใส่ marker ดูอีกครั้งนะคะ1หลักที่2ลงรูเดิม แล้วก็ถักไปให้ มาถึงหลักสุดท้ายนี้นะคะ พอเรามาถึงใกล้หลักสุดท้ายให้เราใช้ นิ้วกลางกับนิ้วนาง วางอย่างนี้นะคะวางชิ้นงานลงไปแล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดแบบนี้ค่ะ marker จะได้ไม่เกะกะเรานะคะเราก็จะถักหลักสุดท้าย1 2แถวที่2เราได้แล้วนะคะ เราก็จะถอด marker เพื่อขึ้นแถวที่3ก็คือ V 1ครั้งแล้วก็คอทอ1ครั้งค่ะ V 1ครั้ง แล้วก็ใส่ marker ไว้ที่จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็คอทออีก1ครั้งค่ะ V 1ครั้ง ลงรูเดิมนะคะ คอทอ1ครั้ง เพื่อนๆก็ถักไปให้จบแถวนะคะ เราก็มาถึงหลักสุดท้าย ของแถวที่3แล้วนะคะเราจะขึ้นแถวที่4แถวที่4ก็ V 1ครั้งคอทอหลักถัดไป2ครั้งนะคะ ลง ตรงนี้เลยนะคะ V 1ครั้ง คอทอไป2ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ V 1ครั้ง คอทอไป2ครั้ง เราก็จบ แถวที่4แล้วนะคะเราจะมาขึ้นแถวที่5แถวที่5ก็คือ V 1ครั้งคอทอ3ครั้งค่ะ ลงหลักแรกนี้เลยนะคะ V 1ครั้งคอทอไป3ครั้งค่ะ ดูอีกทีนะคะ V คอทอ1 2 3แล้วเพื่อนๆก็ถักซ้ำให้มา เดี๋ยวก็ลืมไป1 2 3 4นะคะ อย่าลืม marker นะคะเราจะได้จำแถวได้ มาถึง หลักสุดท้ายนี้นะคะ เรามาถึงช่วงลายสุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะถัก V 1 ครั้ง คอทอไปอีก3หลักถัดไปนะคะ1 2 3เราก็จะปลด marker ออกค่ะ แถวไหนแล้วเนาะแถว5เราก็จะขึ้นแถว6นะคะ V 1 ครั้งแล้วถักคอทอไป4ครั้งค่ะ เหมือนเดิม V 1 ครั้งคอทอไปอีก1 2 3 4นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ถักซ้ำ V 1 ครั้งคอทอ4ครั้งนี่ให้มาถึง จุดสุดท้ายนี้นะคะ1 2 3 4เราก็จะมาแถวที่7นะคะก็คือ V 1 ครั้งคอทออีก5ครั้งค่ะ อีกครั้งนะคะ V เนี่ยค่ะ แล้วก็เบี่ยงมานิดนึงนะคะเราจะได้เห็น รูที่เราจะถักรูถัดไปนะคะ1 2 3 4 5เพื่อนๆก็ถักไปนะคะ V 1 ครั้งคอทอ1ครั้งถักไปให้ครบเอาเอลลืมใส่ marker อีกแล้ว1 2 3 4 5นี่จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ เราก็จะมาแถวที่8นะคะ แถวที่8ก็จะ V 1 ครั้ง คอทอ6ครั้งค่ะ1 2 3 4 5 6นะคะ V เนี่ยค่ะถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ V เขาจะเรียงกันเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็คอทออีก6ครั้งค่ะ1 2 3 4 5 6ถ้าเราลืมใส่ marker เราก็นับย้อนกลับมานะคะ1 2 3 4 5 6แล้วก็ V เราก็จะไปใส่ marker V ตัวแรกนะคะ V หลักแรกแบบนี้เนาะ เราจบแถวที่8เราจะขึ้นแถวที่9นะคะแถวที่9ก็จะมี V 1ครั้ง1 2 3 4 5 6 7แล้วคอทอไป7ครั้งนะคะ เหมือนเดิม V หลักแรก 1แล้วก็ลงที่รูเดิมอีกครั้งหนึ่ง V แล้วก็ไปอีก คอทอ7ครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6 7ครั้งนะคะ ลืมใส่ marker ใช่ไหมเราก็นับย้อนกลับมาค่ะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ มา mark ที่ V หลักแรกนี้นะคะ เพื่อนๆก็ถักไปให้มาถึงจุดนี้เลยนะคะ เราจบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9แถวที่9เพื่อนๆก็ถัก ตามนี้เลยนะคะ V 1ครั้ง คท1 2 3 4 5 6 7ถักมาถึงตรงนี้เลยนะคะจุด หลักสุดท้ายนะคะ ค่ะเราก็มา <coughs> ถึงหลักสุดท้ายแถวที่9แล้วนะคะเราจะขึ้นแถวที่10เนาะแถวที่10ก็คือ V 1 2 3 1 2 3 4 V 8x นะคะเหมือนเดิม V ก็คือ ถักคอทอ2ครั้งในรูเดิม แล้วก็ X ก็คือคอทอ นะคะไปอีก8ครั้ง แล้วเราก็นับทวนดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 สองหลักนี้ ก็คือ V ใช่ไหมคะ แล้วก็ ติด marker ไว้ นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ถัก V 8 คท8ครั้งเนี่ย มาให้ครบ ถึง จุดเริ่มต้นเลยนะคะ เราก็มาจบแถวที่10แล้วนะคะ แถวที่11นี้ก็จะง่ายเพราะว่า <coughs> เราจะถักคอทอทุกหลักเลยนะคะ คอทอ ลงไปทุกหลัก แบบนี้นะคะ เราจะไม่ขยายแล้วเนาะ เราจะถักคอทอ รูละ1ครั้งแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ถักแถวที่11มาถึง จุดสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ถักแถวที่11มาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะตัด ไหม หลักสุดท้ายนี้เราจะเลื่อนห่วงเลยนะคะ นี่คือการเลื่อนห่วงนะ ลอดผ่านมาเลยค่ะ แล้วเราก็จะเก็บปลายได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนไม่ได้ก็มีที่สนเข็มที่บ้านก็เอาที่สนเข็มมา ช่วยได้นะคะ แล้วเราก็จะลง หลักนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็กลับมาทางขวามือนะคะ เราก็จะไป นี่นะคะ ไป หลักถัดไปนี่เลย สอดไปตาม หลักเลยนะคะ สอดไปเลย สอดไปให้ไกลๆเลยค่ะ จะได้ไม่หลุด นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ตัดได้ค่ะ